ยังขายได้เลยสัญญาฉบับเนี้ยนะซื้ออาจูลูกสาวเจ้าตั้งหากเล่า
ฮะ นี่ท่าน
เอ้ย นี่เจ้ากำลังกลุ้มใจเรื่องซื้อของขวัญแต่งงานให้ลูกใช่ไหมได้ เจ้าเพียงแต่พิมพ์นิ้วมือตรงนี้ข้าจะเรียกว่าเจ้าเป็นแม่ยายทันทีเลยจริงๆแถมสินสอดตั้งหาก
ไม่ได้
ฮะ
ข้าจะบอกให้รู้นะอาจูของข้าตอนเนี้ยเขามีคู่มั่นแล้ว เขามั่นกับคุณชายเถาค่ะรู้เอาไว้ซะด้วยเถอะฮะท่านน่ะนะฝันไปเถอะจ้ะ
เจ้าบ่าวอย่างข้านะหาไม่ได้ง่ายๆนะไม่ต้องมีของขวัญแต่งงานแถมยกหนี้สินให้หมดในโลกนี้หาไม่ได้อีกแล้ว
อย่าเลยข้าไม่อาจเอื้อมหรอก
ข้าไม่อยากพูดให้เมื่อยปากอีกแล้วนะ หากไม่มีเงินใช้หนี้ก็ใช้คนแทน เพียงแต่เจ้ายอมพิมพ์นิ้วมือตรงนี้ข้าจูซันรับรองจะจัดเกี้ยวเจ้าสาวอย่างดีที่สุดไปรับอาจูกลับมา
ไม่มีทางหรอกข้าไม่ยกลูกสาวให้เจ้าหรอกจำไว้ซะด้วย
อะไรนะคิดจะเบี้ยวข้าเขาเนี่ยฮะ
ได้ นี่เจ้าจะทำอะไรนะ
ตอนเจ้าออกปากขอกู้เงิน50ตำลึงเจ้าก็รับปากข้าแล้วนี่ฮะยอมพิมพ์นิ้วมือดีกว่านะพิมพ์แล้วเดี๋ยวก็สิ
ปล่อยข้านะ ปล่อยข้าสิ ข้าบอกให้ปล่อยข้าได้ยินไหมปล่อยข้านะปล่อยข้าสิปล่อยข้า
พิมพ์ นี่กดไปให้จะ พิมพ์ซะดีๆ แปะลงไปแปะลงไปสิ แปะลงไป นี่ เจ้าพิมพ์แล้วลูกสาวเจ้าเป็นของข้า วางใจเถอะนะเขาเป็นหูหยินแปดของข้าข้าจะรักเขาอย่างสุดหัวใจ
ฮะ เต๋าทวงเล่นโกงนี่ตายซะเถอะ
สบายแล้ว
อย่าอยู่เลย
ย้อย